มาค่ะทุกคน
มากินอาหารเช้ากันครับ
วันนี้กล้วยก็จะมาทำอาหารเช้าด้วยขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ที่กล้วยซื้อมาตอนไปจ่ายตลาดครั้งล่าสุดกล้วยก็จะทำเมนูแซนด์วิชที่บอกเลยว่าง่ายมากๆถ้ามาถึงมือกล้วยแล้วล่ะก็บอกเลยคนรอก็จะไม่ผิดหวังมาเริ่มทำกันเลยกล้วยก็จะเริ่มจากการต้มไข่3ฟองตอนต้มไข่ก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะจะได้ปอกง่ายๆแล้วกล้วยก็จะมาทำการเตรียมขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ด้วยการนำขนมปังมาผ่าครึ่งเอาไว้ผ่าครึ่งโดยการที่ไม่ต้องให้ขนมปังแยกตัวออกจากกันแบบนี้นะคะเวลาที่นำไส้มาใส่ลงไปจะได้ประกบเข้าหากันง่ายๆแล้วก็จึงนำมะเขือเทศมาหั่นท่อนตรงกลางให้เป็นรูปทรงกลมแบบนี้นี่ก็จะเป็นโบโลน่าไก่ค่ะกล้วยก็จะนำน้องมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆพอหั่นเสร็จกล้วยก็จะนำน้องเขาใส่ลงไปในกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันแล้วก็ผัดน้องเข้าไปสักพักแบบไม่ต้องสุกมากแล้วกล้วยก็จะนำซอสมะเขือเทศเข้มข้นมาใส่ลงไปผัดต่อจนน้องเขาสุกเลยส่วนไข่ที่ต้มจนสุกแล้วกล้วยก็จะนำน้องเขามายีมาบดให้ละเอียดจนเป็นแบบนี้เลยนะเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยค่ะก็จะต้องเริ่มจากการทาครีมชีสลงไปในขนมปังก่อนนี่ก็จะเป็นเชดดาร์ชีสที่นำมาทำเป็นครีมชีสนะคะสีปกติของครีมชีสน่ะเขาก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมล่ะแต่ว่าตัวนี้เขาก็จะออกเป็นสีส้มๆครีมๆหน่อยนะออกจะเป็นสีโอรสด้วยซ้ำกล้วยก็จะทาครีมชีสลงไปในขนมปังให้หมดทั้งสองด้านเลยนะเพราะว่ายิ่งทาเยอะน่ะก็ยิ่งอร่อยค่ะทาเยอะอาริฟก็ยิ่งชอบเลยค่ะแล้วก็จะนำใบสลัดมาใส่ลงไปกะใส่ให้พอดีกับขนมปังด้วยนะถ้าไม่พอดีน่ะก็ฉีกๆออกได้เลยจ้านำมะเขือเทศมาใส่ลงไปด้วยนะ2ชิ้นนำไข่ที่บดไว้มาใส่ลงไปด้วยขั้นตอนนี้แหละก็จะต้องพิถีพิถันหน่อยนะใส่ไข่ลงไปแล้วก็ต้องกดกดกดให้เขามีความรวมตัวกันนะคะลืมไปเลยค่ะว่าอาริฟเนี่ยเขาชอบให้ใส่แตงกวาดองลงไปในแซนด์วิชด้วยกล้วยก็เลยจะต้องนำน้องแตงกวามาหั่นแล้วก็นำน้องไปวางเรียงต่อจากไข่ขึ้นไปอีกชั้นวางให้ทั่วเลยจ้าวางให้ทั่วเบอร์เกอร์เลยนะแล้วก็จึงนำน้องโบโลน่ามาวางต่อจากน้องแตงกวาขึ้นไปอีกพอวางเสร็จเรียบร้อยพอใจในปริมาณแล้วก็ปิดฝาน้องเบอร์เกอร์ได้เลยจ้าเป็นยังไงกันบ้างคะอาหารเช้าแซนด์วิชง่ายๆฝีมือกล้วยน่ากินไหมคะดูสิน่ากินไหมกล้วยก็จะทำทั้งหมด4ชิ้นอาริฟ2กล้วย2ไปไปทานกันเลยดีกว่าจ้า
อาริฟครับแซนด์วิชมาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
น่ากินไหมครับ
กินครับ
มาค่ะทุกคน
มากินอาหารเช้ากันครับ
โอเคค่ะกินได้เลยค่ะ
บ๊ายบายครับ
โชว์หน่อย <laughs> น่ากินไหมอาริฟน่ากินไหม
น่ากินกินกิน
น่ากินไหมครับบักเบกเลยเวทเมียมากินพร้อมกันก่อนนะคะโชว์เลยโชว์หน่อยโอ้ย very big baby คำใหญ่มากนะคะเบกเลยคำใหญ่มากมา
ว่ายค
คำใหญ่
คำใหญ่
Say that baby อ่ะ one two three
อืม Good good. อร่อยมาก
อร่อยไว
Because of you cooking. <laughs>
What do you think? อร่อยนะคะทุกคนเพราะว่าครีมชีสเชดดาร์ชีส I can กิน
Mhm.
เชดดาร์ชีส and this mix แล้วก็ โบโลน่า ผัดกับ ซอสมะเขือเทศเข้มข้น มันเข้ากันมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยเมนูนี้กล้วยก็เพิ่งคิดได้นะคะ ว่าจะต้องเอาโบโลน่าเนี่ยมาผัดกับซอสมะเขือเทศแล้วก็เอามาใส่ลงไปนะคะ กล้วยเพิ่งคิดค้นอ่ะ this new menu นะ I thinking this new I don't know
Mhm.
อ่ะ อะไรเธอ เรื่องอะไรดิ
Sure.
อะไรบ้างพูดกันไหม
I like big way.
Before I fuck your salata, I play I think you like.
Mhm. Yes.
มาจ้ะ เป็นอะไร อาลีชอบกินเลอะ
Sure. Sure.
ยูชอบกินเลอะ
Yes.
ได้ดิ อ๋อ เห็นไหมพี่กล้วยไม่เห็นกินเลอะเลย I'm not Turkey พี่บอกว่า I'm not diet dog this cute boy dog ฮะ อารีบกินหมดแล้วกล้วยเหลือตั้งเยอะเลยอ่ะ สงสัยกล้วยจะกินไอตัวนี้ก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน I don't know นะ I maybe I this สงสัยกินแค่ชิ้นเดียวกล้วยก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน สงสัยตัวนี้ต้องเก็บไว้กินตอนเย็น ไม่ใช่ตอนเย็นสิ ตอนพักเบรก But Arif you want eating again this?
เฮ้ยมันชิ้นใหญ่นะทุกคน ตอนแรกก็คิดว่ามันจะชิ้นน้อย ขนมปังอะมันชิ้นน้อยแต่ว่าไส้มันเยอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวกล้วยกับอารีฟเนี่ยขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ ไปกินให้เสร็จกันก่อนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้กล้วยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กล้วยกับอารีฟด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะนะคะ
ดีครับ